โจทย์ข้อนี้คิดยังไงมาดูคำตอบในคลิปนี้เลยครับ แล้วถ้าน้องอยากจะหาว่า x เป็นเท่าไหร่นะลูกข้อนี้นะครับน้องต้องมองให้ square root x เท่ากับ y นะคะแล้วพอ square root x เท่ากับ y ปุ๊บฉะนั้นน้องจะได้ทันทีเป็น x เท่ากับ y กำลังสองนะครับเสร็จแล้วน้องเอาตัวนี้แทนค่ากลับเข้าไปนะฮะตรงไหนเป็น x น้องก็แทนด้วย y กำลังสองนะครับตรงไหนเป็น square root x น้องก็แทนด้วย y นะครับน้องจะได้เป็น y กำลังสองคูณ y แล้วบวกกับ y น้องจะได้ตัวนี้เท่ากับ สามสิบนะครับเสร็จแล้วตัว สามสิบ บวกอยู่ให้น้องย้ายไปลบนะลูกฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะลูกเป็น y กำลังสามบวก y แล้วก็ลบ สามสิบ น้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับศูนย์นะคะเสร็จแล้วจากนั้นให้น้องมองลบ สามสิบ นะครับให้เป็นลบ ยี่สิบเจ็ด กับลบสามนะคะแล้วพอน้องมองเป็นตัวนี้ปุ๊บแน่นอนที่สุด e ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก็คือ สามกำลังสามใช่ไหมลูกฉะนั้นน้องจะเขียนใหม่ได้ทันทีนะครับเป็น y กำลังสามลบสามกำลังสามนะครับแล้วก็บวกกับ y ลบสามน้องได้ตัวนี้เท่ากับศูนย์นะคะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงนี้น้องก็กระจายผลต่างกำลังสามได้นะลูกฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะลูกเป็น y ลบสามนะครับคูณกับ y กำลังสองบวก สาม y นะครับแล้วก็บวกเก้านะคะแล้วตัวนี้ก็บวกกับ y ลบสามนะครับไอ้ตรงนี้คงเดิมนะลูกน้องได้ตัวนี้เท่ากับศูนย์นะคะเสร็จแล้วน้องมอง y ลบสามตัวนี้ให้เป็นตัวร่วมค่ะลูกแล้วน้องก็ดึงตัวร่วมออกมานะครับฉะนั้นน้องจะได้เป็น y ลบสามนะครับแล้วก็คูณกับ y กำลังสองบวก สาม y บวกเก้าแล้วก็บวกหนึ่งน้องได้ตัวนี้เท่ากับศูนย์นะฮะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บวงเล็บนี้เป็นศูนย์ไม่ได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่า y ลบสามเท่ากับศูนย์นะฮะฉะนั้นน้องจะได้ y เท่ากับสามนั่นเอง